สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ หลังจากที่อดีตผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลจังหวัดชัยภูมินายเกรียงไกร จันกระพึ่งโพสต์ Twitter ข้อความขอโทษผู้หญิงที่ตัวเองล่วงละเมิดทางเพศระบุว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตนได้ละเลยความรู้สึกของผู้หญิงคนหนึ่งและได้ละเมิดเรื่องการ consent จนทำลายความเชื่อใจและหวังดีของเธอซึ่งการกระทำนี้ไม่ควรค่าแก่การให้อภัยเป็นอย่างยิ่งอีกทั้งเป็นการกระทำร้ายแรงต่อจิตใจ ขอสัญญาไว้กับเกียรติอันน้อยนิดที่ยังหลงเหลืออยู่ว่าจะไม่มีการละเมิดหลักการอันเป็นที่ยึดมั่นนี้อีกและจะไม่ทำลายความเชื่อมั่นและความหวังดีของใครอีกต่อไปแม้การกระทำครั้งนี้จะไม่มีการให้อภัยใดๆแต่ผมจะตอบแทนผู้คนด้วยการรับใช้ซึ่งอุดมการณ์นี้อย่างสุดหัวจิตหัวใจ โดยเพียงหวังว่าเธอจะให้อภัยในการกระทำที่ไม่น่าให้อภัยนี้และเผชิญหน้าอย่างถูกต้องผมได้แต่เฝ้าหวังและรอการให้อภัยจากเธอและเหตุครั้งนี้จะตอกย้ำทุกการกระทำของผมต่อจากนี้อย่างรอบคอบทุกครั้งเพื่อไม่ให้เหตุการณ์เหล่านี้ได้เกิดขึ้นอีก และการกระทำแบบนี้ยังทำลายซึ่งหลักการที่เรายึดมั่นเสมอมาผมผู้ที่ไม่ควรให้อภัยอย่างยิ่งยังไม่รู้สำนึกถึงโอกาสที่จะมอบให้ยังทำลายโอกาสนั้นต่อเรื่อยมาจนทำให้เรื่องนี้เดือดร้อนถึงบุคคลอื่นที่หวังดีและเชื่อมั่นในตัวผมผมได้เดินทางไปขอโทษเธอจากใจจริง หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปเจ้าตัวทำการลบและปิด Twitter หนีแต่บรรดาชาวเน็ตได้ขอความชัดเจนรวมถึงให้พรรคต้นสังกัดชี้แจงถึงเรื่องดังกล่าว จากการตรวจสอบเพิ่มเติมพบว่าเหตุการณ์ดังกล่าวมีจุดเริ่มต้นจากผู้ใช้ Twitter ชื่อพิมพ์ได้แชร์โพสต์ของนายเกรียงไกรที่โพสต์ขอโทษเหตุการณ์ดังกล่าวโดยพิมพ์ระบุว่าได้เห็นคำขอโทษที่พิมพ์รอกันบางส่วน และเห็นว่ามีเพื่อนๆที่เคียงข้างพิมพ์อยู่ทำให้พิมพ์รู้สึกซาบซึ้งและขอบคุณถึงแม้ว่าตอนนี้คำขอโทษเหล่านั้นจะเข้าถึงไม่ได้แล้วอาจเกิดจากเขาต้องการปิดบัญชีไปด้วยเหตุผลใดก็ตามพิมพ์อยากเก็บถ้อยคำเหล่านี้เพื่อเป็นประจักษ์ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริง พิมพ์ยังทวิตข้อความอีกว่ามีความคิดเห็นว่าคำขอโทษนี้ไม่ได้ระบุถึงความผิดที่ทำและอาจยังไม่เข้าใจว่าผิดอะไรพิมพ์เห็นด้วยและพิมพ์คงคาดหวังสิ่งนี้กับคนที่พิมพ์รอคำขอโทษถึงสองเดือนไม่ได้รวมถึงมีคำถามว่าจะมีการลงขอโทษอีกครั้งไหมพิมพ์ยังไม่สามารถให้คำตอบได้เช่นกันพิมพ์ยังอยู่ในความฉงนใจจากการหายไปของสิ่งที่พิมพ์รอ ซึ่งหากย้อนกลับไปเมื่อสองวันก่อนพิมพ์ได้ทวิตข้อความระบุว่าพิมพ์ได้รับการขอโทษโดยมีพยานจากผู้กระทำเบื้องต้นแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมขอบคุณความห่วงใยจากทุกท่านเคยได้ยินสำนวนว่าหมอตายเพราะงูก็ไม่นึกเลยว่าคนทำเหล้าจะโดนล่วงละเมิดตอนเมาเพราะเหล้า นอกจากนี้ยังพบว่าเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมหลังเกิดเหตุการณ์ถูกล่วงละเมิดทางเพศเกือบสองเดือนพิมพ์ได้ทวิตข้อความขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กับพิมพ์ในเวลาเกือบสองเดือนที่ผ่านมาขออภัยที่ทำหน้าที่บกพร่องในการเป็นโฆษกเนื่องจากมีเหตุการณ์ที่ทำให้ไม่สามารถสื่อสารเรื่องอื่นได้เต็มที่หากยังไม่ได้รับการจัดการที่เหมาะสมพิมพ์ได้ให้เวลาและโอกาสกับคู่กรณีและยังเฝ้ารอความรับผิดชอบอยู่
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ